สวัสดีค่ะทุกคน เปลือกไข่อย่าทิ้งมีประโยชน์ วันนี้เราจะนำมาบำรุงต้นมะกรูดให้ต้นแข็งแรงใบใหญ่ใบโต มารับชมกันเลยค่ะ เปลือกไข่ที่เหลือจากในครัวค่ะ อย่าทิ้งค่ะ มีประโยชน์มากมายค่ะ วันนี้เราจะนำมาบำรุงต้นมะกรูดค่ะ ให้เขามีต้นที่แข็งแรงและใบใหญ่ใบโตค่ะ ในเปลือกไข่จะมีแคลเซียมสูง มีโพแทสเซียม มีฟอสฟอรัสค่ะ เรานำมาบำรุงและป้องกันการเกิดโรคเชื้อรา และยังช่วยไล่มดดำออกจากต้นด้วยค่ะ เราก็ทำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เปลือกไข่ที่เราใช้1กะละมังเล็กค่ะ ก็หลายสิบใบค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งค่ะ เปลือกไข่จะทำให้ดินร่วนซุยค่ะ และดินมีปุ๋ย เขาเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากธรรมชาติค่ะ ค่ะ เราจะมาทำให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำไปบดก่อนก็ได้ค่ะ เปลือกไข่ของเราก็เริ่มเป็นชิ้นเล็กๆแล้วค่ะ ค่ะ เราใช้สากเล็กๆตำค่ะ ค่ะ เราก็ตำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ สูตรที่เราจะนำมาบำรุงต้นมะกรูดค่ะ ช่วยได้หลายอย่างค่ะ ทำให้ดินร่วนซุย ต้นแข็งแรง ช่วยเรื่องการแตกใบใหม่ ทำให้ต้นแข็งแรงใบใหญ่ใบโตค่ะ เสร็จแล้วเราก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปโรยรอบโคนต้นมะกรูดค่ะ เปลือกไข่อย่าทิ้งค่ะ มีประโยชน์มากมายค่ะ ต้นมะกรูดที่ปลูกไว้รับประทานเองค่ะ เราจะอาศัยกินใบของเขาค่ะ ถ้าเรากินใบของเขา เราจะต้องมีอาหารเสริมช่วยเรื่องการแตกใบใหม่ และทำให้ต้นแข็งแรง ต้นงาม ใบใหญ่ ใบโตค่ะ เปลือกไข่ก็เป็นสารอาหารอีกหนึ่งสูตรค่ะ ที่เรานำมาบำรุงในวันนี้ค่ะ ใบสวยเป็นมันค่ะทุกคน ค่ะ ต้นมะกรูดที่ปลูกไว้หน้าบ้าน เราก็เพาะด้วยเม็ดค่ะ ต้นงามมากๆค่ะ ต้นมะกรูดก็มีประโยชน์มากมายค่ะ ใบเราสามารถนำไปประกอบอาหารได้ดีค่ะ ส่วนลูกเราก็สามารถนำไปทำน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาซักผ้าก็ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเปลือกไข่ที่เราได้ไปตำแล้วค่ะนำมาโรยรอบโคนค่ะ ค่ะ เราจะใส่มากน้อยก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็นำเปลือกไข่มาโรยรอบโคนต้นมะกรูดได้เลยค่ะ ช่วยทำให้ดินร่วนซุย ต้นแข็งแรง ช่วยเรื่องในการแตกใบใหม่ ทำให้ใบเขียว ใบงาม ใบโตค่ะ เราก็สามารถใส่ได้เยอะค่ะ เพราะมะกรูดของเรามีลำต้นที่ใหญ่พอสมควรค่ะ เราสามารถใส่ได้เต็มที่เลยค่ะทุกคน ค่ะ ต้นมะกรูดใบกำลังงามค่ะนำไปประกอบอาหารหอมๆแบบนี้ดีมากๆค่ะ ค่ะมะกรูดของเราไม่มีตัวแมลงมากัดกินเลยค่ะ มีต้นที่เขียวงามและแข็งแรงมากๆค่ะ เปลือกไข่เป็นสูตรป้องกันเชื้อราทำให้ดินร่วนซุยช่วยเรื่องการแตกใบใหม่ และทำให้ใบเขียวใบงามใบโตค่ะ เป็นอีกหนึ่งสูตรค่ะ เพื่อนๆลองทำใช้ได้ค่ะ ส่วนวัชพืชที่อยู่รอบต้นเราควรจะนำออกค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มารับชมคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ